Test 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 กับสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาอัดคลิป bngdrive ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ตอนนี้ผมอยู่ในโปรแกรมอัด แล้วมันมึนหัวมากพอมองไปข้างใน เดี๋ยวพวกเราก็มาเริ่มกันเลย แบ่งเสียงนิดหน่อย โอ้ ทุกคนลองมองด้านบนตรงนี้สิ ว้าว ว้าว ไปกันเลย ถึงเวลา โอ้โห โอเคกำลังดาวน์โหลด เราก็จะค้นหา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมค้นหาสปอตไลท์ โอ้ เซเว่นมาส่งทุกคน Alternate Enter อย่าไปกดผิดแล้วกัน โอ้ไม่นะมันพังแล้ว Raceway นะครับ ไป คราวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ พวกรถ จะมีป่าไหม โอเคมีป่า มีถนนอย่างแน่นอน ก็แปลว่าโหลดหมดนั่นแหละปังตึงตึง กว่าจะได้อัด stream เกม โอเค นึกว่าพ่อผมพูดว่าโอ้โห Among Us เย้ ไป ดูซิว่าครั้งนี้จะเป็นอะไร อันนี้เป็นตอนที่ กำลังอัดคลิปอยู่แต่คลิปนั้นพังก็เลยใช้ ไฟล์นั้นไม่ได้ ไปกันเลย โอ้ไม่ โอ้ เกือบชน ใส่แว่นทั้งหลายจงมาดูคลิปนี้และอย่าลืมกด like กด share subscribe ด้วย ใครต้องการอะไร คอมเมนต์มาเดี๋ยวเปิดคอมเมนต์แต่จะเปิดช้าหน่อย Among Us Among Us Among Us วิ่ง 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 เครื่องจะเสียแล้วเนี่ย โอ้เตรียมตัวแว้นกันต่อ เด็ด ไม่เป็น ยางมันทะลุได้เหรอ เดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะเริ่มกันแล้ว ความเร็วทั้งหมดของรถคันนี้ เหมือนเพื่อนผมเลยวิ่งที่โรงเรียน เวียนเล่นเกมรถ แต่ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมยางมันทะลุได้ คอมเมนต์ให้ด้วยนะว่าทำไมยางมันทะลุได้ แต่ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้เปิดก็ไม่ต้องคอมเมนต์โอ้โอ้โอ้ ไม่นะมันพัง โอ้โหคนน่าจะตาย เครื่องยนต์ใช้ได้ไหมว้าวใช้ได้ใช้เลย โอ้ ถอยหลัง พัง ไป
ว้าว เอาตูม ความแล้วจกแตก
เดด ตดแตะ
เออความเลย เอาวิ่งต่อได้อีกโอ้โห
นี่มัน GTA V ชัดๆเพราะว่า GTA V แค่ขยับล้อมันก็ เอามาได้แหละ
ชนชนชน โอ้ <laughs> ปิดไฟก่อนไหมลูก
เดี๋ยวจะปิดตอนหลัง อุ้ยเครื่องยนต์ อย่าบอกนะว่ายังใช้ได้อยู่ น้ำมันหมด น้ำมันยังไม่หมดเลย
<laughs> ยังไม่หมดแล้ว
ปิดส ปอตไลท์ เปิดเหรอ ดีจ้าเปิดช่องลงก่อนแต่มันจะไม่มีเสียงอะไร ไปแหละไปอัดคลิปต่อ
แต่ชิปอะไรอะลูก
bngdrive ตอนนี้รถไฟไหม้อยู่ หมุนตะหลิว
อืม
หมุนติ้วไม่ใช่หมุนตะหลิว
อืม
คนดูงง ป๊าป๊าดูสิ่งนี้
ตูม
ปูม ตอนรถชนจะขยี้ใหม่
โอ้
Y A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  Y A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  Y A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  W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  Y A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 .
โอ้ ล้อหลุดไปเลย
ขับได้ไหม
บึ้นไม่ไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไปแล้วเครื่องพังแล้ว เตรียมตัวเขย่านี่ไง ว้าว โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะว่าล้อมันพัง พังแล้ว ป้ายไปรษณีย์ก็พังดึด เฮ้อ แพมเจ ปะ เนี่ย CH
เจ้าอยากจะกินอะไรอีกไหมลูก
ไม่ได้
อยากพูดแล้ว
โอเค แต่ดีนะไม่ได้เปิดกล้อง อยากบอกเลยพ่อผมตอนนี้ยังไม่ได้อัดคลิป ไม่รู้จะอัดวันพรุ่งนี้หรือเปล่า วัน โอ้ไม่นะ ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมอะ error โอ้ไม่นะ มัน error ไปแล้วมัน error ไปแล้ว มาหยุดคลิป